ตามที่กระทรวงวัฒนธรรม ได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของชาติ ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก โดยได้คัดเลือกชุมชนคุณธรรมบ้านโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปี 2564 รับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรี ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เพื่อปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างโอกาส สร้างรายได้ และเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็ง ชุมชนคุณธรรมบ้านโนนบุรี มีการขับเคลื่อนการพัฒนาต่อยอดจากปี 2564 ถึงปี 2566 อย่างต่อเนื่อง โดยได้ขยายผลความสำเร็จไปยังชุมชนอื่น ๆ มีชุมชนคุณธรรมใกล้เคียง และจังหวัดอื่น ๆ เข้ามาศึกษาดูงานหลายแห่ง อาทิ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุดรธานี ส่งผลให้ชุมชนคุณธรรมในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัล 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปี 2565 มีการพัฒนาโฮมสเตย์มากกว่า 35 หลัง จนได้รับการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์อาเซียน และได้รับรางวัลโฮมสเตย์ The Best Local Chef Contest 20 and 22 เสน่ห์ของชุมชนโนนบุรี คือถนนไดโนโรดที่เป็นถนนสายวัฒนธรรม มีแหล่งเรียนรู้และศูนย์จำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ซึ่งมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้น และพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย CC Pot ผ้าสบายแพรวาลายขีดไดโนเสาร์ที่เป็นอัตลักษณ์และงดงาม และจากการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องของชุมชนบ้านโนนบุรีทำให้มีเครือข่ายทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน เข้ามาสนับสนุนบูรณาการ เพื่อพัฒนาชุมชนสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อาทิ ธนาคารออมสินสาขาสหัสขันธ์ได้สนับสนุนป้ายจุดเช็คอินจำนวน 2 จุด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้แก่ป้ายจุดเช็คอินบนวัดพุทธาวาสภูสิงห์และป้ายจุดเช็คอินสหัสขันธ์ไดโนโรดโฮมสเตย์ ตลอดจนสนับสนุนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เช่น ถุงมือ เจลแอลกอฮอล์ ชุดคัดกรองให้กับชุมชนอีกกว่า 33,000 บาท การพัฒนายังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันมีการสำรวจและเตรียมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ ที่มีไฮไลท์ความสวยงามทางธรณีวิทยา คือผาแดงภูสิงห์ ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ส่งเสริมเพื่อคัดเลือกเป็น Unseen New Chapters ปักหมุดมุมใหม่ เปิดไทยมุมต่าง ชิงรางวัลกว่า 1 ล้านบาทอีกด้วย จากความร่วมมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชุมชนคุณธรรมบ้านโนนบุรี มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว มีเสน่ห์ของวิถีวัฒนธรรมและธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดคุณค่าและมูลค่าอย่างสร้างสรรค์ ทำให้ชุมชนมีความมั่งคั่ง มั่นคง และมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไป